สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับ JACKLEKK Channel นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปของ Liverpool เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นการรวมจังหวะยิงไกลไซส์โค้งๆนะฮะของ Liverpool ในฤดูกาลนี้นะครับว่ามีประตูไหนสวยงามหยดย้อยติดตาตึงใจทุกๆท่านกันบ้างนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแฟน Liverpool จะคิดเห็นยังไงนะ ก็คิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าประตูไหนถูกใจหรือมีประตูไหนที่ผมตกหล่นไปนะครับ ก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้ก็แล้วกันนะ ซึ่งก็อย่าลืม subscribe เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปด้วย เวลาคลิปใหม่ๆมาก็จะได้รับชมก่อนใครนะครับ จะพยายามคัดสรรเรื่องราวดีๆของหงแดง Liverpool นะฮะรวมไปถึงคลิปอื่นๆทีมอื่นๆที่น่าสนใจมาให้ได้รับชมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะกับจังหวะประตูยิงไกลไซส์โค้งๆของ Liverpool ครับ
ให้ โรเบอร์สันตอกย้อนกลับมาฟิมิโน่ไขว้มา ออกเลเชมเบอร์เลนตัดเข้าในแล้วยิงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหขึ้นนำโอ้เล็กต้องเลเชมเบอร์เลนครับทำประตูขึ้นนำได้สำเร็จครับให้กับ Liverpool
มิโน่ไขว้ต่ออีกทีนึงแชมเบอร์เลน ตัดเข้าขวาแล้วโยกเข้ามาหาพื้นที่แถวหน้าหัวกะโหลกนะครับโอ้ยิงหักข้อเล่นเสาแรกไปเลยนะครับอเล็กซ์แมคคาที่
โรเบอร์สันซ้ายสุดมีครับดีวักโอริกี้โอริกี้หาเหลี่ยมเปิดโด่งเข้ากลางมาโดนสกัดไว้ก่อนแล้วลองซัดลูกนี้โอ้โหเราเราก็เรียบร้อยโอ้โห ไว้หน้าดุ้มครับยิงลูกนี้พลาดเองเลยครับดีเทนเดอร์สัน
ไม่จับจากกรอบ สิบแปด หลาจะรับเข้าซองแล้วมันปิ้นครับ โอ้บอล ปิ้นลอดขาหันมาอีกทีไต่ข้ามเส้น
ฟันไดแอนดูโรเบอร์สันดึงจังหวะหลอกและกระชากผ่านด่านแรกมาเน่จับแล้วก็โล่งๆซัดลูกนี้โอ้โหตีเสมอเลยครับซาโดมาเน่ครับตีเสมอให้กับ Liverpool เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้ว
เสียสมาธินิดเดียวครับเนี่ยครับเข้าพวดไปนิดเดียวเท่านั้นเอง แล้วมาเน่โล่งๆก็ไม่ปล่อยโอกาสทิ้งไปเลยครับ น่าจะเป็นทางด้านของเอวิคาฟนะครับที่เข้ามา
เฮียเปลี่ยนจุดครับลูกนี้โอ้โหเฉียบขาดมากของทางอเล็กซานเดอร์อาร์โนหนึ่งศูนย์ Liverpool ขึ้นนำครับ
สามเหลี่ยมเลยครับโอ้โหอเล็กซานเดอร์อาร์โน ประตูแรกในฤดูกาลนี้ของเขาครับ ดูครับ เปลี่ยนจุด แล้วกดลูกนี้ครับ
ฉลับ หรือว่า
ฝั่งที่ อาริซาบาลาก้าอยู่นั่นแหละครับ โอ้โหด้วยความแรงแล้วโค้งนะครับ
ครับ
กลายเป็นว่าจอร์จินโญ่ที่พุ่งออกมาบล็อกนี่อาจจะไปบังสายตาผู้รักษาประตูฝั่งตัวเองด้วย
เฮนเดอร์สัน ย้อนให้กับอเล็กซานเดอร์เบิ้ลเบิ้ลโค้งมันโค้งลูกนี้โอ้โห โอ้โค้งแบบ หนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห
มันหยดเสียบตะข่ายเสาไกลพอดีพอดีเลยนะครับโอ้โหนิกโป๊ปไม่รู้จะทำยังไงครับเจอใบไม้ร่วงแล้วลูกนี้นี่เดี๋ยวต้องเช็คดูนะครับว่าเปิดมาเนี่ยฉลับโดนคริสวูดด้วยหรือเปล่ากลายเป็นว่ามีมีโชคนะครับในการได้ประตูด้วย ดูนะครับ บอลเหมือนเปลี่ยนทางจริงๆครับ คริสวูดที่ กระโดดบล็อกอ่ะ เนี่ยครับวิถีมัน
โลโก้บังไปอีก
เช็ดแล้วมันเชิดขึ้นอ่ะโป๊ปโอ้โห
โอ้โห
ไม่รู้จะทำยังไงเลยครับ
ครับ
เล่นกับมิลเนอร์เล่นสั้นๆมามาเน่มีโอกาสมาเน่หาเหลี่ยมแต่ลองยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลย LIverpool โอ้โหโดนบุกอยู่
คือ พยายามหาช่องครับแล้วผู้เล่นของเซาแธมป์ตันเนี่ยเข้าไป ช้าครับทิ้งระยะหายกับทางด้านของมาเน่เนี่ยได้มีเวลาครับในการที่จะปั้นหาช่องครับแล้วโอ้โหดูปั่นลูกนี้
ข้างในเพื่อนขยับทำทางแล้วไม่มีช่องเปิดถึงสลังเปิดแถลบมาไม่ถึงซาร่าเป็นทางกริโยก็ได้แล้วก็แถวสองฟาบินโย ยิงพุ่งเข้ามาตู้โอ้โหหนึ่งศูนย์โดยฟาบินโยอย่างเหลือเชื่อครับโอ้โหแค่หกนาทีเท่านั้น
โอ้โหประมาณห้านาทีครึ่งพอดีเลยครับลูกยิงของฟาบินโญ่และเป็นการบุกชุดแรกของ LIverpool ด้วยครับ
หน้าขามานะครับแล้วก็มา แล้วมันโดนแขนด้วยแต่ว่าจังหวะตรงนี้ ว่าอะไรเกิดขึ้นหรือไม่
นี่ครับจากที่มาเน่ลุยเข้าไปเปิดยัดในกรอบประโทษยิงไม่ได้บอลไม่ถึงซาร่าแต่ก็ไปกดดันให้ซิตี้เคลียร์มาไม่ขาดนะครับแถวสองฟาบินโญ่มีเวลาเยอะนะครับ โอ้ตะบันในขวาลูกนี้นี่เบียดเสาแรกเข้าไปเลย ซาร่าในไปพัวพันนะครับแล้วก็ทำให้กุโดกันบอลติดตัวเคลียร์ลำบากครับแค่จิ้มจิ้มออกไปก่อนแล้วกลายเป็นว่าพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษไม่มีนักเตะของซิตี้อยู่เลยนะครับ